จะร้องร่ำรำพันเท่าทันสื่อแจ้งทุกท่านยึดถือ กลั่นกรองสารหยุดคิดถามและทำจำให้นานคือคาถาใช้งานระวังภัยหยุดคือควรยับยั้ง ตั้งสติ สมาธิสถิตมั่นไม่หวั่นไหว หยุดลงกลเชื่อข่าวเขาลวงไป จนเสียใจอะไรเศร้า ไม่เข้าที่คิดคือให้พินิจ พิจารณา ใช้เวลาทบทวน ให้ทวนที่คิดใช้หลายมุมมองตรองให้ดี เป็นวิธีใครควร อย่าด่วนใจ ถามคือหาข้อมูล เพิ่มพูนก่อน ไม่นิ่งนอนถกถาม หมดสงสัย ถามสอบทานกับลูกหลานแตกต่างวัยรวมกันใช้วิจารณญาณทำคือลงมือทำอย่างรอบคอบเพราะต้องรับผิดชอบ ทุกสถานทำเพื่อเกิดประโยชน์ต่อการงานสุขสำราญพอรู้ทัน พวกชอบกล ปัจจุบันสังคมสื่อ เชื่อถือยาก ข้อมูลลวงหลายหลาก มากสับสน ต้องหยุดคิดถามทำเท่าทันคน ท่องคาถาไว้เตือนตน ไม่จนใจเออ ย